อ๋อ <laughs> น้องเดช มาครับ ดูภูเขานะครับสวยงาม มาเลยบอกเพื่อนๆด้วยนะเรามาเที่ยวเกาะทะเลแล้วนะครับ อ่า เอาขณะที่พิตตี้นะพิตตี้นะแอร์ออสเตรเลียนะครับ แอร์ออสเลียนะครับ กำลังแจกกาแฟอยู่นะครับ เอาละครับบรรยากาศไทยแลนด์
แล้วคนนั่ง
Amazing เลย
แล้วก็จะ